โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slamunderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในปีศาจ Quest Class ในคนเก่งฟ้าประทานกันนะฮะ ปีศาจ Quest Class เนี่ยเป็นชื่อเรียกของคลาสพิเศษนะฮะสำหรับปีศาจที่มีความสามารถในการสร้างของในจินตนาการให้เป็นจริงได้ ปีศาจคลาสนี้ถือว่าเป็นคลาสย่อยนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับระดับขั้นจำพวกปีศาจ E class ถึง S class อะไรแบบนั้นเลย ดังนั้นนะฮะมันก็เลยมีปีศาจหลายระดับที่อาจจะเป็น Quest Class ก็เป็นได้ แต่ว่าการสร้างของในจินตนาการให้เป็นจริงนั้นนะฮะ พวกปีศาจเหล่านี้ก็ยังจำเป็นต้องใช้พลังปีศาจในการสร้างนะฮะ ยิ่งใส่พลังเข้าไปเท่าไหร่ สิ่งที่สร้างขึ้นมาก็จะยิ่งส่งพลังมากขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าปีศาจ Quest Class อย่างคาราสึนี้นะฮะ จินตนาการถึงระเบิดเนี่ยเขาก็จะสามารถสร้างระเบิดขึ้นมาได้จากความว่างเปล่าเลย โดยการใส่พลังปีศาจเข้าไปนะฮะ เท่านั้นไม่พอ หากว่าศัตรูเนี่ยมีพลังที่ต่ำกว่าจนเกินไป ก็จะไม่อาจมองเห็นสิ่งที่ปีศาจ Quest Class เนี่ยสร้างขึ้นมาได้เลยนะฮะ ดังนั้นแล้วปีศาจคลาสเนี้ยสำหรับปีศาจที่ระดับต่ำกว่า จึงเป็นคู่ต่อสู้ที่สู้ด้วยลำบากมาก เนื่องจากว่าไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้เลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า คุราม่าเนี่ยในร่างของมินามิโนะชูอิจินะฮะ เขาไม่สามารถที่จะมองเห็นระเบิดที่คาราสึสร้างขึ้นมาได้เลย จนตอนแรกเนี่ยคุราม่าคิดไปเองว่าคาราสึเนี่ยมีพลังในการสัมผัสคนอื่น แล้วก็ส่งพลังปีศาจเข้าไปก่อกวนในร่างกายจนเกิดการระเบิด แต่ความจริงมันไม่ใช่ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยคาราสึก็แค่เอาระเบิดที่มองไม่เห็นเนี่ยไปแปะไว้ตามร่างกายอีกฝ่าย แล้วก็สั่งให้มันระเบิดขึ้นมาก็แค่นั้นเอง
รู้สึกว่ามันอาจจะส่งพลังเข้าไปทำลายศัตรูจากภายในร่างกายละมั้งเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะมันไม่ได้สัมผัสกลีบดอกไม้เลยนี่นา
ศัตรูที่ฉันสัมผัสนะนะ จะถูกพลังปีศาจเข้าไปก่อกวนภายในร่างกาย จนระเบิดออกมาเอง แกคิดว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ แกน่ะ มองไม่เห็นพลังปีศาจของฉันน่ะสินะ
ปีศาจ Quest Class ถือว่าเป็นปีศาจที่หาได้ยากมากๆ ในเนื้อเรื่องตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ย เท่าที่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะฮะ มีเพียงแค่คาราสึคนเดียวเท่านั้นที่ยืนยันว่าเป็นปีศาจคลาสนี้จริง แต่ว่าก็ยังมีปีศาจตนอื่นนะฮะที่มีความสามารถคล้ายคลึงกับเขา ซึ่งนั่นก็คือโฮคูชินนะฮะ เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยมีพลังที่จะสามารถเสกอะไรต่างๆ จากความคิดให้เป็นจริงได้ แถมไม่ได้จำกัดแค่ระเบิดเหมือนกับคาราสึด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นธงประเทศต่างๆ หรือแม้แต่มีดของเล่นที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าตอนที่ไอโฮคูชินมายังโลกมนุษย์เนี่ยเขากดพลังของตัวเองเหลือแค่ปีศาจระดับ D class นะฮะ มันก็เลยมีข้อจำกัด แต่เป็นการบอกใบ้ในๆนะฮะว่าหากเขาเอาจริงในโลกปีศาจตอนที่ใช้พลังเต็มที่ระดับ S class เนี่ยเขาคงที่จะสามารถสร้างวัตถุดิบที่มันอันตรายร้ายแรงได้ไม่ยากเลย หากเทียบกับคาราสึที่เป็นเพียงแค่ปีศาจระดับคลาส B นะฮะ โฮคูชินเนี่ยเป็นปีศาจระดับดีกรี S class แล้วก็เป็นถึงอันดับสองของเมืองไลเซนเลย ก็อาจจะสร้างของที่มันระเบิดที่รุนแรงยิ่งกว่าคาราสึได้หลายเท่า น่าเสียดายที่อาจารย์โยชิฮิโร่เนี่ยเหมือนจะลืมไปเลยว่าปีศาจคลาสย่อยเนี้ยมันมีอยู่ให้เล่นนะฮะ ถ้าหากว่าจะเอามาปั้นเป็นตัวละครในช่วงหลังๆที่เป็นตัวเก่งๆเป็น Quest Class ระดับ S เนี่ยมันก็ดูน่าสนใจนะฮะ แต่น่าเสียดายเหมือนว่าอาจารย์แกจะลืมไปแล้วว่ามันมีปีศาจจำพวกที่สร้างของในจินตนาการได้อยู่ ก็เลยโดนลืมไปเลย ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับปีศาจ เควสคลาส ของเราในวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ